สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนครพนมไทญ้อสิมาหมกไข่ปลาเนาะจ้าหมกไข่ปลาดุกเนาะจ้าแล้วก็ใส่ปลาดุกนำเนาะจ้านี่นี่เด้อจ้าหมกไข่ปลาไข่ปลาดุกเนาะจ้าเป็นอันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องผักเฮาเนาะจ้าที่สิเอาใส่หมกไข่ปลาเนาะจ้ามีตะไคร้เนาะจ้าแล้วก็ต้นหอมผักอีตู้เนาะจ้าแล้วก็หอมแดงพริกเนาะจ้าน้ำปลาร้าเนาะจ้ะน้ำปลาชูรสรสดีเนาะจ้ะแล้วก็นี่เด้อจ้ะเครื่องปรุงแล้วก็สิใส่ข้าวเบื่อเนาะจ้ะมาจ้าสาวนครพนมสิตำเครื่องให้เบิ่งเนาะจ้ะบัดนี้อ่าเด้อจ้าตำเครื่องแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อพริกตะไคร้หอมแดงเนาะจ้ะตำใส่กัน แล้วก็สิมีใบมะกรูดเนาะจ้ะบ้านๆเนาะจ้ะมื้อนี้หมกไข่ปลาฝนก็ตกเนาะจ้ะนี่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวนครพนมปรุงเครื่องแล้วเนาะจ้ะนี่ใส่ปลาแดกชูรสรสดีแล้วเนาะจ้ะใบมะกรูดสาวนครพนมสิหมกเนาะจ้ะบัดนี้มาจ้ะมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะจ้ะบัดนี้หมกหม้อเด้อจ้ามื้อนี้หั่นมามาจ้ะสุกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อจ้ะหมกไข่ปลาเฮาเนาะจ้ะนี่เด้อหมกหม้อเนาะจ้ะมื้อนี้มาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันเนาะจ้าถึงฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะจ้ะนี่เด้อหมกไข่ปลาเนาะจ้ะผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เอาไปเนาะจ้ะสาวนครพนมไทญ้อก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ